สวัสดีค่ะทุกคน welcome back to Nealoe Channel นะคะ วันนี้นะคะนิวจะมาบอกข้อสอบเขียนของการสอบภาษาเยอรมัน อา ไอ นส์ Goethe กันนะคะ ว่าข้อเขียนเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง โดยเฉพาะ part ที่สองนะคะ โดยการสอบ Schreiben อา ไอ เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง part ด้วยกัน part แรกก็คือการนำ passage เขาจะให้ passage มาแล้วเราก็อ่านแล้วก็กรอกข้อมูลใช่ไหมคะ part นั้นไม่ค่อยยากค่ะ แต่วันนี้นิฟจะมาเน้นบอกรายละเอียดในการทำข้อสอบเขียนกัน ว่าควรจะทำยังไงให้ได้คะแนนเยอะๆ
Ja, ich müsste schon, ich muss halt schon.
การสอบ Schreiben เนี่ยเราจะต้องดูว่าเราเขียนไปหาใครใช่ไหมคะ โดยโจทย์ที่เขาให้มาเขาจะให้มาเป็นให้เราเขียนประมาณเชิญเพื่อนมาเชิญเพื่อนมาทำไมไปวันไหนเจอกันเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็จะให้โจทย์เรามา ทีนี้เราก็ต้องดูว่าเราเขียนหาใคร ถ้าเราเขียนหาคนที่ไม่รู้จัก มันก็ต้องใช้ภาษาที่สุภาพถูกต้องไหมคะ หรือว่าเราหาเราเขียนหาคนที่เรารู้จักก็ต้องเป็นภาษาที่ภาษาทั่วไปที่เราคุยกับคนที่สนิทหรือว่าคนใกล้ตัวนั่นเอง หรือว่าจะเป็นกึ่งทางการ ก็คือการคุยกับคนที่เหมือนจะสนิทแต่เขาก็มีเขาก็เป็นครูเราหรือเขาก็เป็นเจ้านายเราแบบนี้ แต่ว่าถ้าอยู่ในระดับที่สนิทกัน ก็อาจจะใช้กึ่งทางการได้ ดังนั้นมีทั้งหมดสามแบบด้วยกัน ทางการ กึ่งทางการ แล้วก็ไม่เป็นทางการ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ มาดูแบบ เดี๋ยวเรามาดูแบบไม่เป็นทางการกันก่อนเลย ก็คือการคุยแบบเพื่อน พ่อแม่ก็ได้นะคะ พ่อแม่เราก็สนิทถูกต้องไหม หรือว่าเราคุยกับเพื่อนที่ทำงาน แต่ไม่ได้คุยเรื่องงาน อาจจะเชิญมางานที่บ้านอะไรแบบนี้ เราก็อาจจะใช้เป็นไม่เป็นทางการนะคะ ขึ้นอยู่กับบริบท แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ แล้วก็คนที่เราคุยด้วย ทีนี้การพูดแบบไม่เป็นทางการเนี่ย เราจะเริ่มต้น passage ด้วย Liebe หรือ Liebe Liebe จะใช้กับกับผู้หญิง หรือกับ plural นะคะ plural form ก็คือสมมุติว่ามีมากกว่าหนึ่งคน เราก็จะใช้ Liebe เช่น um, Liebe Kollegen อันนี้ก็จะเป็น plural form นะคะ เราก็จะใช้เป็น Liebe แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเพศหญิงหรือว่าเป็นผู้หญิงเนี่ย เราก็จะใช้ Liebe เหมือนกัน Liebe สมมติเพื่อนนิมชื่อลิซ่า Liebe Lisa Liebe Lisa เสร็จแล้วเราก็เขียนต่อเลย โดยที่การเขียนคำนำเนี่ย หรือเขียนการ Liebe Lisa อะไรแบบนี้ เราก็คอมมาเสร็จแล้วพอขึ้นต้นประโยคใหม่ ต้องเป็นตัวเล็กนะคะ ไม่ใช่ capital letter มันไม่จบประโยค มันไม่จบประโยคเขาเลยให้ขึ้นต้นแบบไม่ใช่ตัวใหญ่นะคะ ทีนี้ lieber lieber จะใช้กับเพศชายหรือว่าผู้ชาย ถ้าเรามีเพื่อนผู้ชาย เช่น เพื่อนผู้ชายคนนี้ชื่อ um, David or David David lieber David ก็คือเป็นผู้ชายต้องใช้ lieber แล้วก็ David
Music licensing reimagined.
ทีนี้การจบประโยคหรือว่าการจบการเขียนหรือว่าจบเนี่ยก็คือสำหรับ informal เราจะต้องใช้เป็น liebe Grüße liebe Grüße อันนี้ไม่ต้องมีเพศไม่ต้องมีอะไรก็ liebe Grüße ตลอดเลย แล้วก็ตามด้วยชื่อเรานั่นเอง ชื่อเราจะเป็นชื่อเล่นก็ได้หรือว่าชื่อเต็มก็ได้ โดยที่ informal เนี่ยเราจะต้องใช้ subject เป็น du เป็นหลักหรือว่าใช้ pronoun เนี่ยเป็น du ไม่ใช่ sie เพราะว่า du ก็คือเราสนิทใช่ไหม แต่ถ้า sie คือเราไม่สนิทเราก็ให้เกียรติเออไม่ใช่ว่าเราไม่ให้เกียรติเพื่อนนะ ไปเรามาดูกึ่งทางการกันดีกว่า แบบกึ่งทางการใช่ไหมคะ เราก็ใช้เหมือนกันกับ informal เลย แค่เติมคำนำหน้าชื่อเข้ามา เช่นจาก lieber
Music licensing reimagined.
Lisa ก็จะเป็น สมมติลิซ่าไม่ใช่เพื่อนนิบแหละลิซ่าเป็นเหมือนเพื่อนห่างๆที่เขาอยู่ที่ทำงานแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเราอยาก connect กับเขาเพื่อ connection แบบนี้ นี่ก็ยังจะให้ความ formal กับเขาอยู่ แล้วก็ ก็ยังให้ความคุ้นเคยแบบเหมือนเพื่อนด้วย ดังนั้นนี่ก็จะใช้อันนี้ก็คือ liebe Frau ลิซ่าสมมตินามสกุลเขาเป็นลิซ่า Blackpink นี่ก็จะสมมตินามสกุลเขาเป็น Blackpink นะไม่ใช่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 แบรนด์ก็คือเป็น Frau Blackpink <laughs> Liebe Frau Blackpink อันนี้ก็จะเป็นกึ่ง formal นะคะ โดยที่กึ่ง formal เนี่ย เราจะใช้เป็น du หรือเป็น sie ก็ได้
Music licensing reimagined.
แล้วแต่แล้วแต่ว่าถ้าโจทย์มาถ้าโจทย์ให้มาแบบว่าเพื่อนเลยเงี้ยแล้วก็ใช้ informal ไปเลย แต่ถ้าโจทย์มาแบบว่าเออเพื่อนที่ทำงานอันนี้ก็ใช้กึ่งก็ได้ หรือว่าจะใช้เพื่อนก็ได้ มันไม่ได้ผิดขนาดนั้นกึ่ง formal เนี่ยก็คือมันจะแบบห้าสิบห้าสิบใช้ก็ไม่ผิดก็ไม่ถูกตลอดอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณใช้กับกับสิ่งที่ควรจะเป็น formal มากๆ แล้วคุณใช้ lieber เนี่ยก็คือผิดค่ะ หรือว่าควรจะเป็นควรจะใช้ lieber แบบเพื่อนไปเลยแบบ informal ไปเลย แต่ว่าคุณใช้เป็น formal อย่างเงี้ย อันนี้คือผิด มาถึง formal กันแล้วนะคะ formal นะคะ เริ่มต้นด้วย Sehr geehrte
Music licensing reimagined.
Frau หรือว่า Herr ถ้าเป็น อันนี้จะใช้สำหรับคนที่เราไม่รู้จักและให้ควรให้เกียรตินะคะ เช่น คนที่ทำงานที่อยู่ฝ่ายอื่นหรือว่า หรือว่าเราเชิญมางานที่สำคัญสำคัญที่บริษัท สมมติว่าเราเป็น พี อาร์ เราต้องทำเชิญ เชิญ invite คนต่างๆมาที่อีเวนต์นั้นๆนะคะ หรือว่าจะเป็นครูที่มหาลัยก็ควรใช้เป็น formal นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วย Sehr geehrte Frau หรือว่า Herr ถ้า Frau ใช้กับผู้หญิง ถ้า Herr ใช้กับผู้ชาย แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาคือใครเราต้องใช้ Damen und Herren คืออันนี้จะใช้กับบริษัท สมมติเราสมัครงานเราก็จะใช้กับบริษัทก็คือ Frau เอ่อ Damen und Herren แล้วก็ไม่ต้องมีชื่อพอเราไม่รู้ หรือว่าถ้าเรารู้ชื่อเขาเราก็เขียนไปเลย Frau แล้วก็นามสกุล Herr แล้วก็นามสกุลอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วการพูดแบบ formal เนี่ยจะต้องจบด้วย mit freundlichen Grüßen mit freundlichen Grüßen จบด้วยอันนี้แล้วก็ชื่อค่ะ โดยที่ formal เนี่ยคุณต้องใช้ Sie เสมอ โดยที่การผัน Dativ Akkusativ อย่างเงี้ย ก็ต้องดูให้ถูกต้องว่า เออ verb นี้ใช้กับ ใช้กับตัวไหน verb นี้ใช้กับเอ่อ Dativ หรือว่า Akkusativ เราต้องดูด้วยว่า verb ที่เราใช้เนี่ยใช้กับ Dativ หรือ Akkusativ เช่น einladen einladen จะใช้กับ Akkusativ แล้ว einladen เนี่ยก็จะเป็น verb ที่แยกจากกันได้ เช่น ich ich lade dich ein อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มที่ใช้ dich ก็จะเป็น Akkusativ ซึ่ง einladen เนี่ยจะใช้กับ Akkusativ เสมอนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนไปดูนะคะว่า verb ที่คุณอยากใช้คำที่จะต้องใช้ในการทำเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ จะมีอยู่ไม่กี่คำหรอกแล้วเราก็จำไว้แล้วก็คิดไว้ว่าถ้าพูดคำนี้ได้ก็คือต้องใช้ pattern นี้ pattern นี้ pattern นี้ ข้อเขียนนี่คือคุณเตรียมตัวไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ก็วันนี้ก็หวังว่าข้อมูลของนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านี้ก็จะมาทำความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับภาษาเยอรมันอีกนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ คนที่กำลังเตรียมตัวสอบเยอรมัน อา ไอ นส์ Goethe อยู่นะคะ นิบมีคอร์สมาแนะนำค่ะ คอร์สนี้นะคะคือคอร์สติวสอบภาษาเยอรมัน เอ หนึ่ง โดยเฉพาะนะคะ โดยนี้เป็นคนสอนเองนะคะ ซึ่งจะเป็นการเตรียมตัวอย่างเจ้มจนเอ้ยเข้มข้นค่ะ โดยที่เราจะโฟกัสไปที่การทำข้อสอบเลยนะคะสำหรับคนไม่มีพื้นฐานนะคะ นิบแนะนำให้อ่านศัพท์เยอะๆ แล้วก็ลองมาเรียนคอร์สนี้กับนิบนะคะ แล้วคุณก็จะเข้าใจภาษาเยอรมันมากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะสอบภาษาเยอรมันนะคะ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ Thank you so much guys. Dankeschön. Bye bye.